สบายดีทุกคนวันนี้เขาก็พาน้องพลอยใสมาเที่ยวงานบุญ บุญวันชาติที่สองธันวาคมพี่น้องอยู่เซโนเนาะ เด็กน้อยขึ้นรถชิ่ง บืนแล้วเห็นของเล่นแล้วบืนจุง จุงแขนแล้ว เจอ จูงพ่อไปตลอด มีลำเรื่องเนาะ บุญที่มีสองงานเนาะพี่น้อง งานบุญนมัสการพระธาตุอิงหังกะตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ห้าเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นพ่อว่าสิพาไปเลาะอีก มื้อนี้พาไปเลาะอันนี้ก่อน ไปไหม อยากขึ้นแล้วค่ะ
เฮ็ดหยัง
พาขึ้นแน่จักรอบ แต่อยู่งานบุญแบบสิอยู่ในเมืองมันอาจสิแพแพงกว่าบ้านเฮาหลายเด้นี่บ่ต่ำพันหกเจ็ดสิบพุ่นเด้นี่ หันแต่ตรวจมาใส่ หันแต่ของเล่นแล้วพอใช้นะ เวลกี้น่ะก็ให้อยากมานำ มารถจักรคนมาหลายไปหลายคนบ่ได้พี่น้อง จิงซ่า บ้านของเล่น พ่อแม่มาถ่า ลูก ลิ้น บ้านล้มหมักสไลเดอร์แป๊บเดียว บ่ขึ้นละบ่ฮอดหาที่สำเร็จลิ้นอันใหม่ เบิ่งยังลูก ฮะ อย่าเห็นยังก็ หิวยัง เอาไปบอกพ่อไว้พยากไว้ หิว เสียงผีได้น่ะไปยัง อยู่พุ่น
ฮะ ไปใช้
เบิ่งยัง พุ่นมันอยู่อันบ้านบอลพุ่นบ้านล้มพุ่น เสียงยังหิวจะหิวยังได้เลยฮะ หิวตลอด ได้ยินเสียงผีเด้ เชื่อ เสื้อส่งมีต้มงามอยู่แล้วพี่น้อง อยู่ประเทศเองห้างในแห้งของขายหลายค่ะ เบิดไปแล้วสาวพันกีบพอใส่ อยากไปตลอด <laughs> ขายเลขอีกแล้ว ส่ง ผู้เฒ่าผู้แก่หลั่งมาเลยมาหาซื้อของเล ผ้ามีดขีดคม เบิดไปแล้วสาวพันกีบลิ้นมักเซเลเดอร์ มีแน่อยากลิ้น
เขาต้องโทรหาเขาต้องโทรหาคอย
นม ข้าวโพด มีถุงสิบถุงซาว แกะให้ลูกหน่อยเฮ้ยแกะให้แล้วก็ให้ให้หิวเอา หิวเพิ่นว่า
อืม
ลิ้นไปลิ้นมาหิว
มามาสิแค่นะ มากิน มามาสิแค่นะ มาบ่แค่
อืม เป็นไง โซนนี้เป็นโซนของอยู่ของกินเนาะ โซนเมื่อกี้เนี่ยเป็นโซนเสื้อผ้า ลูกชิ้น
โอ้อยากกินโดนัท
อยากกินโดนัทอีกเลย เอาสีใดยกมาเบิ่ง อย่าอย่าดึงแห้งนะลูก เออมาไหมมาเอาเอามา อย่าจับอย่าจับ นี่เฮ้ยเอาสีนี่คนจะเอาสีนี่ เอาเอาเอาบนตัวนี้ ก่อนสิบห้าพัน เอาหลายๆปาด อย่า
เฮ้ยจะดึงของเพิ่นได้เมาบ่ได้นี่
<laughs> อย่าดึงนะลูกเด้อเมา
เอานี่เอาบ่
เออเอารถรถสีช็อกโกแลตลูก นี่นี่เอานี่ ก่อนสิบห้าพัน เอาลายไปได้แล้วสิมีเงินจ่าย <laughs> หกสิบเลยเด้ฮะ
พอเลยไปไปไปพอ เดี๋ยวสองเอานี่ เปลี่ยนบ่ตัวนี้บ่ เปลี่ยนตัวนี้บ่
เอาให้มันลดนะ
พอ
อยากกิน
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเอ้ย ถือดีๆนะค่ะสิรุดมือเลย ว่ามันสิรูดมือถือดีๆ บางคำเมื่อก็ชื่อบังคลาม งานบุญบ้านเฮา เขาลาม
ฮะ
อยากได้อันนี้
อันต่อได้ ฮะ สิบห้า
ทางนี้จะเป็นห้านลูกชิ้นห้านยำ เห็นยังอีกวันนี้จอดอีกเลย <laughs> ยับเข้ายับเข้า ปลาหมึกย่าง ยับเข้าลูกระวังมันโยดเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจับ
เดี๋ยวจับได้ของผลหลุดได้
เอาละ ไม่เท่าไรนี่
เหนียวมือได้ลูกเอาปากกัดรถ จะเอายังไง จะอาจารย์
หาร หารหาสิบ
<laughs> เดี๋ยวอ่ะ งานบุญ
นี่ซื้อกินก็มา
เอาปากกัดแล้วลูก ชื่อปลาหมึกพี่น้องเอ้ย มางานไม่หาเลาะกินแต่ว่าของในงานมันก็ค่อนข้างแพงเนาะ ไปลูกปะ เอ้าคือออกเป็นพับเริ่มแล้วบัดนี้จับเอาจับเอาเสียบให้แน่ฮะ เสียบลงให้แน่ เอามาแม่ถือให้นี่มะ
จะซื้อให้มาให้ซื้อ
อันนี้ได้
โอ้มันจะกิน
<laughs> ไปลูกปะ ย่างลูก หลอกไปพูดหลอกไปพูด
ไปรถ ปรับอยู่แล้ว
นี่เฮ้ยยำจีนเฮ้ย
ปรับอยู่แล้ว เอาบอก
ฮะ
เอาดิ
ยำจังไดวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นยังไงเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เอาเด้อ
ยิบใส่บ่
แม่คุณได้เบิดเลยขีดหนึ่งสามพัน
อย่าซื้อยำไปกินลองมากันนะ ยำจีน ตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกับพลอยใส่พลอยใส่ในห่วงกินขนาดจะกินนั่นจะกินนี่ คน ซื้อยำจีน ทงนี่แสนสี่สิบพัน ซื้อมากินอยู่เฮือนเพื่อนพี่น้อย
ไม่บอก เอาเมียนไหม
เอาเมียนก็ลูกมันเพชรทำมักพริกได้ถือแก้มฮะ
กินมันเบิดเนาะ กัดเบิดเลย เอาบ่
มันเพชรบ่ไหวเช็ดปากให้ลูกนี่ <laughs> ป๊อบ <laughs> ไปย่างเช็ดปากให้ลูกเลยเฮ้ยป๊อปคอร์นว่ะ เพชรนี่เด้นี่น้ำมะพร้าวนี่เด้ เอาน้ำเปล่าให้ลูกฮะ เมื่อกี้บ่ได้มาเขาบอกกับใบ ซื้อเด้โดนน้องโดนัทมาฝากคน ตำยำแซ่บห้าสิบ กุ้งแช่น้ำปลา
มาโทษ
จังห้านใด จังห้านใดเป็นเจ้าของมันห้านนี่บ่เออห้านนั่นแหละ ยำ
โอ้นี่ก็ยำคือกัน
เอายังลูก ยำพวกปลาแซลมอนพวกอันนั้นน่ะได้นี่ เดี๋ยวนี้เขา เดี๋ยวนี้เขาเห็ดผักเนาะ ปีตะเก้ายังบ่มีผักปะเนี่ยมีมัดขบเสร็จ เออบ่เอาก็อย่าลูกลูกบองบอง ร้านยำ ก็สีแซ่บคนเต็มเลย ค่าจ่ายเงินค่าน้ำพอใช้หิวน้ำ
เดี๋ยวดึงมันทับหัวเลย
เป็นตาแซ่บเนาะอาหาร ยำรวมมิตรทะเล
ทับหัวเข้าไป
เป็นทางใดเลย บ่อยากให้จับโอ้บ่อยากให้จับแขน ยำ ยำจีน เสื้อผ้า มีแต่ตัวงามๆ เยลลี่ ไอศครีมมีแต่ของอยู่ของกินให้หน่อย โดนัท ทางนี้คนหลายแล้วป่ะไปชื่อ <laughs> เพิ่นให้
ชื่อแม่ตอนชื่อปลาหมึกอีกอะ
เพิ่นให้ได้
ไปออกเมืองเลยปะ
ซื้อปลาหมึกอีกก้อนเพิ่นวะ
ไม่ละสามสิบ
สีเหลืองไอ้หอยปลาหมึกไข่ โอ้ยสีมันเป็นสีพอลูกกินบ่ได้ตอนน่ะ เนี่ย มันเบื่อได้กินเป็นสีโพด มันที่หากได้ พอดีข้าเมื่อจังสู้อยู่นอกคุณ
สิบ
ไม่เฮ็ดเฮ็ด
สาม
เอาโต๊ะนั่นน่ะเฮ้ย เป็นหัดข่อยกินบ่ได้ดอก <laughs> ปลาหมึกไข่วันนี้เนาะโอ้ อยากได้อันนี้เอารถถุงหนึ่งนี่ ของอยู่ของกินคักและยามบุญไปสิเขามาขายจากสารทิศ
อยากได้อันนี้อันอะไร
เลาะไปเลาะมาพอใส่กระเสียภาษีตลอด นี่นี่เฮ้ย เอาลูกชิ้นบ่ ว้าวบ่
เป็นยัง
ไปไปย่างไปอีกก่อน
ประมาณ
ย่าง ไป
ติดปลาเนาะ
เออลูกชิ้นปลานะ จะได้มันเออจะได้เห็นเยลลี่นี่นี่ ส่งเสืองาม ของกิน น้อยๆอันนี้ฮะ ตัวแสบด้วยน้อยๆอันนี้ค่ะ เอาทุกอย่างเลย ของกินค่ะ เลาะก็มา เลาะก็มาวันนี้จะได้เฮ็ดปิ๊กปองอันนี้เอาดิ้นอีก ไข่นกกระทา
มันอ่อน
ฮะ
ๆปลาหมึกแล้ว
แซ่บบ่
ใช่เนาะ
ไปยัง นี่บ่สิเอาใส่กรอกใหญ่ๆนี่บ่ ก็บอกจะซื้อกินนี่แหละ พูดยำจีนลายเลยยังไงก็มีแต่ยำจีน ชื่อลูกชิ้นก่อนเด้อ เลาะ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 คนละหมากรากไม้ แต่ของกิน เท่าไรแสนแล้วได้พี่น้อง <laughs> ซื้อมากินอยู่เพื่อน นั่นยังเนาะอันนี้ดำๆอยู่นี่ สีเป็นตะกินอะไรลูกชิ้นนี่นี่
ยิงปืนยิงมือเดียวนะ
หอยนางรม แมงกะพรุนหัวกระสุน ยำ เสื้อ โอ้โหนึกว่ารถ เสื้อ เค้ก นี่จะเป็นห่านเค้กอันนี้เป็นของเล่นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ข้าวหลาม ปลาหมึก ปลาหมึก มีหมด น้ำแรงทำนี้พอดีเย็น
ดิบมันดิบเบื่อตาย เบื่อตูตะกินตัวชุก
ค่ะกินตัวชุกลูกมันดิบ อยากชิมเลยผมไปดึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิดึงของเรานะคะ <laughs> อยากแห้งอะไร
เอ๊ะเด้เด้
เด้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 
เอาน้ำลัง
<laughs> เล่งไงค่ะ ฮ้อนเด้อ ฮ้อนได้อลูก มาเถอะมาเถอะนี่แปลกกว่าเธอก่อนนะเธอก่อนมาแต่อยากเล่นของเล่น มาเถอะนี่มีแต่อยากกินกับอยากกิน
ไปยังมานี่
ไปลูกปะ
เลย
โอ้ยทาโร่คือเจ้ากินเว้นนี่แหละ
เดี๋ยวเรื่องงานแล้วพี่ อากินนี่อ่ะ อ่าชุกเลยนี่อ่ะ
เบิ่งกันอะไรให้ก็ได้
ยามรถ
มาเธอนี่มีแต่อยากกินของกินนะมาเธอนี่ <laughs> ก็ยังดีเลย มาแต่ก็อยากกินของเล่น บรินอันนี้ของเจ้ามีละอยู่เฮือนนะ ชาไข่มุก
ว่าของลิ้นแล้วนี่เนาะ
เผา อันนี้คือไข่ลูกนะเนี่ย อันนี้คือห่านข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือห่านข้าวปุ้น ส่งเสื้อผ้า ลาย ปิ้งไก่ พาเมื่อแล้วปะนี่ค่ะ บุญบ้านมีแบบนี้ได้น้องให้ผู้เฒ่าเบิ่งตาสิเบิ่งจะสอดแจ้งเต็มเดินวัดหมดแล้ว หมอลำเรื่อง ตอนนี้ก็ออกมาแล้วเนาะพี่น้องจักได้เพียงไหน <laughs> ยำโยยำยะ <laughs> เออเอา หยาบ มีลำวงมีลำเรื่อง อันนี้มองเขาจอดรถ เป็นเพียง เดือนให้ดูพี่น้อง